เบิ่งควายแล้วก็มีแฮงคันได้เบิ่งควายแล้วบ่ไปไสดอกโบแฟมิลี่
ว่าจอยนี่
สวัสดีค่ะเอื้อยสวัสดี เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
สวัสดี โอ้ยปวดปวดให้ปวดปวดสะสวัสดีค่ะ
สวัสดี นั่นท่านสทสวัสดีพี่น้องเนี่ยอ้าย
สวัสดีครับ
<laughs> คุยกันอยู่นี่สองชั่วโมงแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งนำว่าอ้ายเพิ่นนี่ ไปประชุมมากายมาว่าเฮ้ยเห็นเขาลงยูทูบ ยูทูบ ว่าเลี้ยงควายเลี้ยงหยังก็อยากเลี้ยงนำว่าซั่น มีอยู่หันตัวหนึงนะพ่อยีดอยว่าแต่แม่นควายก็เอาว่าซั่นโดดเอามาเป็นจังไดจังออกลูกวันนี้ได้เป็นสองตัวพี่น้องหนูนึกว่าป้ายอิหยังนึกนึกว่าเขียนว่าห้ามเข้า
ตอนเอามาแม่นี่มันจอยแห้งมันมาโยมเฮานี่ได้มัน มันนี่นี่เบิ่งว่าว่าจอยนี่
สวัสดีค่ะเอื้อยสวัสดี เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
สวัสดีโอ้ยปวดปวดให้ปวดปวดสวัสดีค่ะ
อันนี้เอื้อย
เดี๋ยวแต่จะสิเอิ้น
เมียสท
โอ้
มื้อนี้มาเล่นเลาะทุ่งค่ะพี่น้องบรรยากาศ
เฮียเฮีย
ตรงไฮ่ตรงนา
เหรียญเฮีย
เออเอาไว้หันดาเดียนมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายแบบบ้านๆเด้อค่ะ แบบบ้านๆแล้วก็มาเบิ่งความโศกความความหมานของเพิ่นซื้อควายแบบบ่ได้คิดค่ะพี่น้องแบบบ่เลือกว่าแต่เป็นควายแม่เพิ่นว่านี่นี่ควายเพิ่นซื้อมาตัวนี้ซื้อมาได้จักมื้อก็เอื้อยออกลูก
ได้เดือนหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่งออกลูก
ได้เดือนหนึ่งมาออกลูก
ที่แรกอยากได้ควายแม่เนาะ
เด็กพ่อแม่
ผู้ที่ทุนน้อยก็เฮ็ดคือเอื้อยเพิ่นนี่เว้าให้พี่น้องเราฟังนี่เอื้อยเป็นจั่งใดที่แรกอยากได้ควายแม่มีเงินบ่หลาย
เงินบ่หลายนี่ล่ะ
มีมีอัน
หาควายบ้านๆราคาต่ำๆ
ซื้อจากไผก่อควายตัวนี้
ซื้อจากพ่อใหญ่
เพิ่น
พ่อค้า
อันพ่อค้าบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะ
เอื้อยก็บ่เป็นหยังซื้อจากพ่อร้อย
จากพ่อใหญ่ร้อย
เออ
พ่อร้อยหนูก็เคยทายลงอยู่
เออ
ซื้อจากพ่อใหญ่ร้อย
อันนั้นท่านสทสวัสดีพี่น้องเนี่ยอ้าย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีกล้อง
ไอ้สทอันซื้อหยังก่อนล่ะ
สทชินวัตร เค้ามูล
ค่ะ
สทเขตหนึ่งตำบลโพธิ์ศรีนี่ละ
ค่ะตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลค่ะ
ลองหัดเลี้ยงควายน้ำหมูเบิง
บอกให้พี่น้องฟังในอ้ายเป็นจังไดคือไดแบบเตี้ยๆเต๋อๆมานี่
เมี
<laughs>
เลี้ยงไปตามอัตภาพกำลังเฮานี่ละ
ยเพิ่นก็ยังเตี้ย
ไปประชุมมาเห็นที่บ่
<laughs> ไปประชุมมาไปเห็นควาย
อยู่อันคอกพ่อร้อย
อยู่น้ำฟ้าบ่ลอย
ทางกายมาหันแต่หมองประชุมอยากได้ควายแห้ง
แม่น ไล่ควายมาเลี้ยงน้ำหมูเพิ่น
อืมก็เลยลองเบิ่ง
ก็เลยลอกเบิ่ง
ว่าแต่เป็นตัวแม่
แต่ตัวแม่พ่อไหลต่อยอดมันเบิ่ง
อืม บ่จักว่ามีลูกซ้ำ
บ่จักว่ามันมีลูก
นี่ล่ะคนดวงดีลงซอทอก็ได้เป็นได้เป็น
<laughs> เขามาอยู่น้ำนี่ก็เดือนเศษๆเท่านั้น
ได้
มาออกลูกล่ะ
นี่ตัวนี้ค่ะ บ่พอก็ได้เดือนกว่าก็ออกลูกตอนเพิ่นซื้อมา ซื้อมาในเดือนกว่าก็ออกลูกนี่ เพิ่นซื้อแบบบ่คิดเลยค่ะพี่น้องนี่ควายตัวนี้ ว่าแต่อั่นเป็นควายอยากได้ควายเลี้ยงคือหมู่ว่าซั่น คอกบ้านๆเด้อค่ะนี่เด้อ ซื้อมาจำทุน ได้เป็นไรล่ะค่ะตัวนี้
ซื้อสี่หมื่น
สี่สี่มันสี่
สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พันแม่น
ดวงดีได้เป็นสอทอใหม่ๆอีก ปีนั้นโล่งสอทอก็ได้เป็นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มาเอาตัวนี้อีกบัดนี้ ก็คิดว่าบ่มีลูกอีกก็มาออกลูก
ตัวนี้ก็คือว่าสิมาสมเอง
ผัดมาออกลูกรุ่นกัน
มาออกลูกรุ่นกัน
มาอยู่นำได้เดือนหนึงก็มาออก
โอ้ยหมานคนหมานเฮ็ดจั่งใดก็หมานตัวนี้ เตี้ยก็สร้างเอาโลดว่าแต่เป็นควายว่าซั่น
ก็ได้
แต่ละลูกมันมันอยู่แต่ละ
ใส่ละลูกเพิ่นมาเบิ่งลูกเพิ่นค่ะบัดนี้ โบแฟมิลี่นะคะอยู่กับช่องโบแฟมิลี่ หาเลาะเด่นน้ำควายค่ะคนฮักควายเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ สัวกันไปกันมาหรือว่าทายให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน้าลง <laughs> คุยกันอยู่นี่สองชั่วโมงแล้วพี่น้อง
สองชั่วโมงแล้วเด้
ก็เลยว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งนำว่าอ้ายเพิ่นนี่ อ้ายสอทอสีชื่อเด่นเพิ่นไอ้สี เพิ่นอยากได้ควายที่แรกเพิ่นก็บ่เลือกบ่หยังล่ะว่าแต่เป็นควายกับราคาส่ำทุนเฮา เพิ่นก็เอามาโลดบัดนี้ก็ มาออกลูกนำเพิ่นเลี้ยงบ่ทันพอเดือน พี่ลูกเพิ่นค่ะ นี่ลูกตัวที่แม่เตี้ยๆนะคะนี่ เพิ่นอายุได้จักเดือนอ้ายนี่
สามเดือน
ถึง
สองเดือนเศษๆนี่ละ
วันที่สิบสี่เนาะเกิดเนาะ
แม่นวันที่สิบสี่
สิบสี่จังสิพอสามเดือน
แม่น
ตัวนั้นเดนั่นออกรุ่นกันจังหมื่น
ตัวนี้ออกรุ่นกันสามหมื่นตัวนี้สิบวันที่สิบ
สองมื้อ
เจ็ด
ตัวหน่อยออกวันที่สิบเจ็ด
แม่น ตัวหน่อยออกวันที่สิบเจ็ด
นี่แหละค่ะซ้ำทุนทุน หลักหมื่นเนาะ บ่
ค่อยลักหมื่น
บ่คิดว่าสิได้ ตอนซื้อมานึกว่าเพิ่นท้องสองสามเดือนติบ่
แม่น แต่แต่ของเพิ่นว่า แต่ของ เพิ่นซื้อมาสองสามเดือน
อืม
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
ดวงดีเนาะ <laughs> ซื้อมาบ่เฮืองเกือบแม่นออกนำทางตัวนี้ พี่ตัวนี้ อยากหลอดเนี่ยเนาะแต่ว่าตัวนั้นงาม
ตัวนี้หลอด เป็น เป็นจังไรเดี๋ยวมันออกมาให้แน่นี่
พ่อบานๆตัวนี้
พอบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
ตัวนี้หนูตัวนั้นหนูว่าญาติเป็นสายพัฒนาอยู่เพราะว่าใบหูฝอนลำนี่พี่น้อง แต่ว่าเป็นลูกแม่เพิ่นบ่งามดอก เพิ่นยายร้อยเอามาขาย เพิ่นเป็นพ่อค้า เพิ่นยายร้อยวันน่ะว่าหนูก็เคยไปถ่ายอยู่ ไปประชุมมากายมาว่าเฮ้ยเห็นเขาลงยูทูบ ยูทูบว่าเลี้ยงควายเลี้ยงหยังก็อยากเลี้ยงนำว่าซั่น มีอยู่หันตัวนึงนะพ่อใหญ่ร้อย ว่าว่าแต่แม่นควายก็เอาว่าซั่นโดดเอามาเป็นจังได๋จังออกลูกวันนี้ได้เป็นสองตัวพี่น้อง ตัวนี้ก็ออกตัวนั้นซื้อมาหลายปานใดค่ะตัวพุ่นสุดหมู่บ่
ตัวนั้นซื้อมาห้าหมื่นห้า
โอ้ แต่ว่าลูก เพิ่นบ่สูงเท่าตัวนี้ได้พี่น้อง ตัวนี้ใบหูฟอนดำนี่
ตอนนี้สมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนนี้สมเจ้าบิ๊ก
เจ้าบิ๊ก
เจ้าบิ๊กหน้าคึมของรุ่งอรุณฟาร์มเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นรุ่งอรุณฟาร์ม โศกที่คิดบ่ค่อยอันปานใดเพิ่นว่า
สมไว้เรียบร้อยหมดแล้วผ่านรอบหมดแล้ว
พอลุงเอ๋เพิ่นเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ เพิ่นเปลี่ยนให้ว่ารุ่งอรุณฟาร์มบัดนี้นะ มันจังคือควายเพิ่นว่าซื้อควายเพิ่นว่า <laughs> แหนมไปหามีป่าจำได้ เอาซื้อ อรุณฟาร์มนั่นรุ่งอรุณฟาร์มมันจังซื้อควายเพิ่นเนาะ คือบ่เอาสันซื้อเจ้านั่นซั่น <laughs> ทักแล้ว <laughs> มันจังคือควายประมาณนี้
สวยวะ
<laughs> อันโศกลิขิตมันซื้อหันขาเพิ่นนะ ก็เลยได้เปลี่ยนให้ นี่แหละครับพี่น้อง ผ่านซอทอปีที่ซื้อควายนั่นก็เป็นซอทอใหม่ๆ
เป็นโซ่ท่อใหม่ๆ
กำลังโศกกำลังมาน เป็นมานี่จักเดือนอะไรบัดนี้ ครบปีแล้วบ่
จะครบ จะครบปีวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานี่ที่
สมัยสองเนาะ
ปีหนึ่ง สมัยที่สอง
สมัยที่สอง อืมคนดวงดี ไปขี่กับพ่อเฮ็ดคือเพิ่นว่า กายมาแต่ประชุมบ่แม่นควายก็เอาโลดอยากได้นี่ต้นนี้ค่ะพี่น้อง
จักงามบ่งามบ่จัก
ผู้นั้นคนดวงบ่ดีก็บ่ได้เด้อลูกง่ายเด้อซื้อมา นี่ซื้อมาบ่อันเดือนกว่าบ่เดือนกว่าก็มาออกลูกนำ
แม่น
มีท้องพร้อม แต่ว่าหน้าตาเพิ่นงามอยู่ผิดแต่เพิ่นเตี้ย จำราคา
ราคาล่ะเอา
สี่สี่
จำได้แล้วก็
มีทุนน้อย
สี่หมื่นสี่
ก็คือเบิ่งแต่เมียยังเตี้ย
<laughs> เมียผู้งามอยู่ ตัวนั้นออกก่อนกำหนดที่บ่เอื้อยได้ซ้ำนี่
คิดว่า มันบ่ฮู้ว่าจักมันก่อนหรือรุ่นเพราะมันก็ตั้งท้องมาแต่นำเขาคือ
เฮาบ่
ออกออกมาน้องบ่ออกน้ำกลนติบ่
กัน
ได้
แม่น
ได้เอาหมอมาฉีด
แต่เอาหมอมา
เอาหมอมาฉีดยา
ซอยเพิ่น
อืม
น้องบ่ออก อยู่หันจักมื้อบ่บ่แม่นเจ็ดแปดมื้ออยู่บ่
สามมื้อ สามสี่มื้อ หมอมาฉีดยารอบ
พี่ลูกควายตัวนี้ใบหูเพิ่นฟ้อนรำอยู่ค่ะพี่น้อง ใบหูฟ้อนรำมีแต่เพิ่นว่าสายเพชรอุดรเนี่ย แต่ว่าบ่จักว่าพอใดเนาะเพิ่นบ่บอก
มันบ่มีใบมานำ
ซื้อซื้อมาแต่โตจักท้องหรือบ่ท้องเพิ่นว่าท้องสามเดือนก็เอาโลด ว่าได้ราคาถูกสี่หมื่นสี่ว่าซั่น
ว่าว่าเอาราคา
ซ้ำทุน
ตามทุน
เอามาโลดออกลูกตัวเดือนเดียวเท่านั้นเดือนกว่า ไล่ไล่มาพี่ในเอื้อยเพิ่นเบิ่งอีกแน่นั้นงามตัวนั้น
ไป
อายุได้สะสองเดือนกว่าเนาะ
สองเดือนกว่า
แม่น
สองเดือนกว่าถึงสองตัว โอ้งามหลายถุงเท้าขาวใบหูฟ้อนรำนะคะ ตั้งชื่อให้เพิ่นแล้วบ่เอื้อย
ไม่
ต้องซื้อแล้ว
ตั้งแล้วได้ลูกไอ้เอิ้นชื่อนั่นลูกชายนั่นว่าเดือนอิหยังก็เดือนสะตะวันซ้าย
ตะวันสาย
อืม
ลงลงน้ำมันแล้วนะ
<laughs>
ลงซื้อกล้วยมันลูกแล้วละ
ตั้งชื่อตะวันสายปันฟาร์มหลังเพิ่นพุ่นตัวนี้
ตะวันสายที่น่ะ
ตะวันสายนะคึม
น่าคึม
ออกยามสี่โมง
นอก ที่มุงเศร้า
ออกสี่โมงเช้า
อืมใบหูเพิ่นฟ้อนรำฮักแอนแทนเลย ใบหูฮักแอนแทนเลย นะ
เช้า
<laughs> บ่อยากถ่ายปานใดได้พวก อัน เพราะว่าอั่นย้านพี่น้องมาปั่นเมื่อวานนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะช่วงช่วงนี้ เพิ่นก็บ่ค่อยอยากเปิดราคาดอกเพิ่นมีแต่หามาเลี้ยง หาซื้อมาเลี้ยง เกษตรกรบ้านเรา
หน้าแล้งมันอึดหญ้า
เบิ่งควายแล้วก็มีแรงคันได้เบิ่งควายแล้วบ่ไปไสดอกโบแฟมิลี่ ลูกแรกเนาะคือสิแม่นลูกแรกเนาะอ้ายเนาะ
ลูกแรกลูกแรก
ก็สิสูงขึ้นอีกอยู่ดอกมันก็ลูกแรก
มันเป็นลูกแรกเบิ่งแขวมันแต่เฮียน่ะ
อืม
แขวโลนบางออกลูกแล้ว โอ้ย จนจ่อย
นี่ลูกสาวเขียนใส่ว่าดาวเรื่องตะวันฉาย
เด้
<laughs> ลูก
หนูนึกว่าป้ายอิหยังนึกนึกว่าเขียนว่าห้ามเข้า <laughs>
ลูกก็ได้ลูกก็เขียนชื่อ
ดาวเรื่องตะวันสาย
เออแม่ดาวเรื่องแม่ดาวเรื่อง
แม่แม่ซื้อแม่ดาวเรื่องลูกตะวันสาย
ลูกตะวันฉาย
ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะพี่น้อง
ตัวนี้แม่บัวบานลูกบุญหลอด <laughs> เอามาเขียนไว้
บัวบานลูกบุญหลอดบางหันเธอมาขี่อยู่หัน
เออ
ขี่กอดอยู่หูวัดจะโตหัวอยู่เนี่ย เขาไปอั่นกอดเซย ขี่เสยหนูรถยานขวยเหยียบตีนลานอยู่บางหัน หูหูไร
สมไว้เบิดกุโต
ว่าสิขึ้นไปเล่นไปเบิ่งอัน น้ำ อันพ่อนิ้งพ่อนิ้งหน่อยเจ้าของ ดาวประกายบัดนี้ ก็เลยมาแวะอ้ายเพิ่นทางไปนี่ล่ะ พิกัดนาคึมเด้อค่ะเด้อ พิกัดนาคึมนะคะ กอกล้วย บ้านๆค่ะ ตอนนี้ท้อง สมกับเจ้าบิ๊กไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง บิ๊กนาคึม พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเบิ่งอยู่ในคลิปเนาะ อยู่ในช่องโบแฟมิลี่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ ลาพี่น้องไปเด้อค่ะเด้อขอบคุณอ้าย ถ่ายเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก ควาย ควายซื้อแบบบ่คิดนี่ค่ะ <laughs> คลิปนี้ <laughs> เสือกได้ลูกได้หมานได้โชคได้หมานค่ะ ผู้ลางคนอยากได้ลูกซื้อมาเป็นปีก็บ่ได้ลูกสมก็สมยาก อันตัวเทือกนั่นขายบ่เอื้อยนั่น
ขาย
อ่าตัวเทือกนี่ขายเด้อค่ะ ราคาเท่าไหร่ล่ะเอื้อย
โอ้ยจักเดี๋ยวเนาะบ่อัน สามสี่หมื่นบ่มีไผซื้อ
<laughs>
แต่แต่ซื้อมาก็ยังสามหมื่นกว่าแล้ว
เออ
<laughs> ซื้อมาสามหมื่นห้า
ซื้อมาสามหมื่นห้าละ ช่วงนี้เพิ่นลงราคาบ่กล้วยเถือก
สองงามมัน
อ่าพี่น้องอยู่ไรมาเอาเลยค่ะนี่เพิ่นซื้อมาละสามหมื่นห้าเพิ่นว่า ขายค่ะนี่ ให้กำไรเนี่ย จักหน่อย
ได้แน่จักหน่อย
ซื้อมาละสามหมื่นห้า อ่าพี่น้องพ่อค้าอยากได้ไปคุ้นไป อันนั้นก็ราคาเบาๆค่ะนี่สามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่าห้าสี่นี่แหละ บ่ตาบ่รูปก็ขายเพิ่นว่า เอา ใหญ่อยู่ ประมาณจักปีเหรอ
สองปีปลายสองปีครึ่งนี่ละกล้วยตัวนี้
สองปี สองปีปลาย สูงกะสิร้อยเท่าใด
ถึงร้อย
ร้อยสาม
สามสิบหรอก
ร้อยสามสิบอยู่ดอก
สามสิบอยู่ดอก มันสูงอยู่กล้วยตัวนี้
เถิกค่ะปล่อยตัวนี้ปล่อย
อ่า
พี่แม่นบ่ทันได้ปล่อยดอกค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเพิ่นหัวก็ซื้อมาซื้อมาแบบ แบบแพงหลาย <laughs> มันโหนี่แหล้วเนาะหัวก็ซื้อมาก็ออกลูกให้
แม่นมันมันเสื่องอยู่
เสื่องนำ
ยังเสื่องอยู่
เด็กน้อยเด็กๆเขากอดเสย
จูงออกจูงเขาน้ำได้สบายแล้วลูกชาย
อืม พ่อแม่เพิ่นหัวก็สิเริ่มเลี้ยงค่ะ พัฒนา จะเริ่มพัฒนาบาดนี้พ่อพันธุ์ดีๆมาใส่ค่ะพี่น้อง ต่อไป ฝากพี่น้องติดตามมาอีกขอกหนึ่งเด้อขอกสท ชินวัตรเค้ามูลค่ะ ไอซีเนาะ ซื้อเหรียญสำหรับมื้อนี้ล่ะพี่น้องไปค่ะ สวัสดีค่ะอ้าย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเฮาเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะเอ้ย
ดีค่ะ